สวัสดีครับเด็กๆทุกๆคนวันนี้กลับมาพบกับครูทิศนัทอารมณ์แก้วในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ในรายวิชาภาษาไทยนักเรียนครับวันนี้เราอยู่กันในเรื่องลักษณะของประโยคแน่นอนเลยครับเมื่อนักเรียนเรียนเรื่องนี้จบปุ๊บนักเรียนจะสามารถวิเคราะห์โครงสร้างของประโยคสามัญประโยครวมและประโยคซ้อนได้ทันทีทันใดเลยนักเรียนครับ คุณครูมีข้อความมาให้นักเรียนนะครับแมวสีน้ำตาล ปลาว่ายน้ำ คุณลุงตัดต้นไม้ เด็กผู้หญิงเสื้อฟ้า นักเรียนครับนักเรียนลองตอบดูคุณครูดูซิว่าข้อความใดเนี่ยมีลักษณะเหมือนกัน4ข้อความนี้นะไหนลองตอบดูซิ จับคู่ให้คุณครูดูว่าข้อความไหนเหมือนกันลองดูซิข้อความที่1คุณลุงตัดต้นไม้กับปลาว่ายน้ำมีลักษณะเหมือนกันนะครับต่อไป แมวสีน้ำตาลกับเด็กผู้หญิงเสื้อฟ้าก็มีลักษณะเช่นเดียวกันแล้วเหมือนกันอย่างไรไหนตอบคำถามคุณครูซิ เหมือนกันอย่างไรครับ ตอบได้ไหม แมวสีน้ำตาลเป็นยังไงแมวสีน้ำตาลกับเด็กผู้หญิงเสื้อฟ้านะครับมีลักษณะเหมือนกันอย่างไร มีเนื้อความที่ไม่สมบูรณ์นะครับส่วนปลาว่ายน้ำ คุณลุงตัดต้นไม้ก็เหมือนกันครับเหมือนกันอย่างไร เหมือนกันยังไง มีเนื้อความที่สมบูรณ์นั่นเองเก่งมากๆเลยครับเก่งมากๆเลยต่อไปดูต่อไปนะครับนักเรียนสามารถสรุปความรู้และสะท้อนความคิดได้ว่า ข้อความที่เป็นที่คุณครูให้มาเนี่ยนะครับมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับก็จะตอบได้เลยว่ามันเป็นข้อความที่มีเนื้อความไม่สมบูรณ์ถ้าข้อความใดมีเนื้อความไม่สมบูรณ์เราจะเรียกว่ากลุ่มคำหรือวลีถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดข้อความที่มีเนื้อความสมบูรณ์เราจะเรียกว่าประโยคและประโยคมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับประโยคก็จะบอกได้ว่าใคร ทำอะไรที่ไหนอย่างไรนั่นเองครับนักเรียนเอาล่ะครับเดี๋ยวคุณครูจะ ให้นักเรียนนะครับนำคำที่กำหนดให้ต่อไปนี้แต่งให้เป็นประโยคดู ร้องเพลง หน้าเสาธง ตรวจ ครู วันเด็กแห่งชาติ ฟัง พ่อ นักเรียน เรียงความ นั่ง ออนไลน์ ยืน เสียงดัง วิทยุนะลองดูซิว่าคำเหล่านี้เนี่ยนะครับจะสามารถนำมาแต่งเป็นประโยคได้อย่างไร ลองดูซิใครตอบได้บ้างเอ่ย ตอบได้ไหมครับ ได้ไหม ข้อความที่บอกนะครับ สมมติว่าตัวอย่างประโยคนะครับครูตรวจเรียงความวันเด็กแห่งชาติ บางคนบอกว่าได้ประโยคอื่นอีกนะครับนักเรียนยืนร้องเพลงเสียงดังหน้าเสาธงมีประโยคอื่นอีกไหม มีไหมครับ พ่อนั่งฟังวิทยุออนไลน์ เก่งมากๆเลยนะครับ ลองดูซิว่าแนวคำตอบ3ประโยคที่นักเรียนแต่งมาเนี่ยนะครับนักเรียน สามารถจำแนกส่วนของประโยคได้อย่างไร นะครับสามารถแยกเป็นภาคประธานและอะไรเอ่ย ภาคแสดงเก่งมากๆเลยครับ ประโยคที่1ครูเป็นภาคประธานใช่ไม่ใช่ เก่งมากๆต่อไปภาคแสดงคือ ตรวจเรียงความวันเด็กแห่งชาติใช่ไหมครับเก่งจังเลยต่อไปประโยคที่2ภาคประธานภาคประธานก็คือนักเรียนนะครับและภาคแสดงคือ ยืนร้องเพลงเสียงดังหน้าเสาธงใช่ไหมครับ ต่อไป พ่อทำไม ทำอะไรครับ นั่งฟังวิทยุออนไลน์นี่นะครับก็คือการจำแนกส่วนประกอบของประโยคนะครับที่เป็นภาคประธานและ ภาคแสดงใช่แล้วล่ะครับนักเรียนเอาละดังนั้นเราจึงสามารถสรุปความรู้และสะท้อนความคิดได้ว่านะครับประโยคเนี่ยนะครับเมื่อมันเป็นข้อความที่สมบูรณ์ตอบได้ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรแล้วนั้นนะครับเราจะสามารถตอบได้อีกว่าประโยคจะต้องประกอบด้วยภาคประธานและ ภาคแสดงนั่นเองนะครับ นักเรียนครับหลังจากที่เรารู้แล้วว่าประโยคเนี่ยมีองค์ประกอบสำคัญก็คือมีภาคประธานและมีภาคแสดงนะครับนักเรียนคิดว่าประโยคเหล่านี้เนี่ยเราสามารถวิเคราะห์โครงสร้างของประโยคได้อย่างไรประโยคที่หนึ่ง คุณครูคนสวยอุ้มแมวอ้วน ดูประโยคที่สองเขารับประทานอาหารจีนด้วยตะเกียบอย่างคล่องแคล่วนักเรียนครับมีข้อความมีประโยคมี2ประโยคนักเรียนแยกเป็นภาคประธานกับภาคแสดงได้ไหม ดูซิประโยคที่หนึ่งคุณครูคนสวยอุ้มแมวอ้วนอะไรเป็นภาคประธานเอ่ย คุณครูคนสวยนะครับส่วนภาคแสดงก็คืออุ้มแมวอ้วนเก่งมากๆเลยนะครับถ้าประโยคด้านล่างล่ะอะไรเป็นภาคประธาน เขาถูกต้องไหมครับเก่งมากๆถ้าภาคแสดงก็คือ รับประทานอาหารจีนด้วยตะเกียบอย่างคล่องแคล่วใช่ไหมครับ แล้วเมื่อนักเรียนแยกโครงสร้างหลักได้แล้วมีภาคประธานกับภาคแสดงแล้วต่อไป นักเรียนตอบคำถามคุณครูซิว่าเราสามารถวิเคราะห์โครงสร้างของประโยคได้อย่างไรประโยคที่หนึ่งคุณครูคนสวยอุ้มแมวอ้วน คุณครูคนสวยอุ้มแมวอ้วนอะไรเป็นประธานเอ่ย ทราบไหมเอ่ยทราบไหมครับ เก่งมากๆเลยนั่นก็คือคุณครูใช่ไหมครับคุณครูเป็นประธานใช่ไหมครับแล้วคนสวยล่ะ คนสวยทำไม คนสวยมาขยายประธานดังนั้นนะครับคนสวยจึงเป็นขยายประธานนะครับอ่ะต่อไปนะ ภาคประธานจบแล้ว ต่อไปภาคแสดง อุ้มแมวอ้วนอะไรเป็นกริยา ทราบไหมเอ่ย กริยาก็คืออุ้มนะครับอุ้มแล้วก็ แมวอ้วนแมวเป็นอะไร แมวเป็นอะไรครับ แมวเป็นกรรมต่อไปมาบรรยายสภาพของแมวว่าแมวตัวนี้เนี่ยอ้วนจึงจำเป็นจะต้องเป็น ขยายกรรมเก่งมากๆเลยนะครับนี่ก็คือโครงสร้างของประโยคใช่ไหมครับอ่ะต่อไป เขารับประทานอาหารจีนด้วยตะเกียบอย่างคล่องแคล่ว ก่อนหน้านี้ครูบอกไปแล้วเนาะใช่ไหมครับว่าเขาเนี่ยเป็นภาคประธานส่วนรับประทานอาหารจีนด้วยตะเกียบอย่างคล่องแคล่วเนี่ยเป็นภาคแสดงใช่ไหมครับมาดูกันเขาเป็น ประธานใช่ไหมครับรับประทานเป็นอะไรเอ่ย รับประทานเป็นอะไรเป็นการแสดงเป็นอะไรครับ เป็นกริยาเก่งมากๆนะครับทีนี้เขารับประทานอาหารใช่ไหมคะรับประทานอาหารจีนดังนั้นอาหารจีนจึงเป็นกรรมอาหารเป็นกรรมส่วนอาหารชนิดใดอาหารประเทศใดอาหารประเภทใดต้องเป็นขยายกรรมใช่ไหมครับเอาจีนไปขยายอาหารนั่นเองใช่ไหมบอกให้รู้ส่วนด้วยตะเกียบอย่างคล่องแคล่วเนี่ยทำยังไงครับเป็นอะไร ขยายกริยาเพราะอะไรเขาจะบอกว่าเขารับประทานด้วยตะเกียบอย่างคล่องแคล่วใช่ไหมครับเก่งมากๆเลยนะครับดังนั้นนะครับหลังจากที่นักเรียนวิเคราะห์โครงสร้างของประโยคได้ละนักเรียนก็สามารถที่จะสรุปความรู้และสะท้อนความคิดออกมาได้นะครับประโยคที่นักเรียนเห็นเนี่ยนะครับเมื่อสักครู่นี้เนาะเป็นประโยคที่มี ใจความเดียวมีส่วนประกอบกี่ส่วน สองส่วนด้วยกันนั่นก็คือภาคประธานและ ภาคแสดงในส่วนของภาคประธานจะประกอบด้วย ประธานกับ ขยายประธานและภาคแสดงจะประกอบด้วย อะไรครับกริยาขยายกริยากรรมและ ขยายกรรมเก่งมากๆเลยนะครับเก่งมากๆเลยนี่คือองค์ประกอบของประโยคใช่ไหมครับ ต่อไป คุณครูมีบัตรคำมาให้นักเรียนอีกนะครับมีบัตรคำมาให้นักเรียนแล้วให้นักเรียนเนี่ยนะครับเรียงเป็นประโยคให้ได้สมบูรณ์มากๆนะสมบูรณ์มีคำว่าและ มีคำว่าทุเรียนหมอนทอง มีคำว่าฉัน มีคำว่าพี่ มีคำว่ารับประทานนักเรียนคิดว่ามีบัตรคำทั้ง5บัตรคำสามารถแต่งประโยคอย่างไรให้ได้สมบูรณ์ครับ ได้ไหมไหนลองดูซิ พี่ รับประทานทุเรียนและฉันหรือยังไงครับ เก่งมากๆเลยนะครับพี่และฉันนะครับรับประทานทุเรียนหมอนทองบางคนก็เอาฉันและพี่ก็ได้ใช่ไหมครับ เก่งมากๆนะครับพี่และฉันรับประทานทุเรียนหมอนทอง นักเรียนครับเมื่อสักครู่นี้นักเรียนได้ประโยคใช่ไหมครับพี่และฉันรับประทานทุเรียนหมอนทอง นักเรียนคิดว่าประโยคนี้นะครับมีเนื้อความของประโยคเป็นอย่างไร ได้ไหมมีเนื้อความเป็นยังไงครับ เนื้อความคล้อยตามกันนะครับมีเนื้อความคล้อยตามกันใช่ไหม ทีนี้นักเรียนสามารถวิเคราะห์โครงสร้างของประโยคได้อย่างไร พี่และฉันรับประทานทุเรียนหมอนทอง เอาใหญ่ๆก่อนอะไรเป็นภาคประธาน พี่และฉันใช่ไหมครับเป็นภาคประธานใช่ไหม เก่งมากแล้วอะไรเป็นภาคแสดง รับประทานทุเรียนหมอนทองใช่ไหมครับนี่คือโครงสร้างใหญ่นะต่อไปมาเป็นโครงสร้างย่อยๆของประโยคนะครับ นะแต่ก่อนอื่นเนี่ยนะครับนักเรียนจะต้องแยกประโยคออกมาให้ครูก่อนเพราะประโยคนี้เนี่ยมันมีประธาน2ตัวด้วยกันถูกไหมครับมีประธาน2ตัวดังนั้นจึงแยกประโยคออกมาได้2ประโยคคือ พี่รับประทานทุเรียนหมอนทองใช่ไหมครับใช่ไหม แล้วก็มีคำว่าและเป็นคำเชื่อมใช่ไหมครับ ต่อไปก็คือ ฉันรับประทานทุเรียนหมอนทองเมื่อแยกประโยคคงแยกออกประโยคออกมาได้2ประโยคแล้วนะครับเราจึงจำทำไมครับสามารถแยกโครงสร้างย่อยๆได้นั่นเองใช่ไหมครับประโยคที่1คือพี่รับประทานทุเรียนหมอนทองแล้วก็ประโยคที่2คือฉันรับประทานทุเรียนหมอนทองใช่ไหมครับ พี่เป็นอะไรเมื่อสักครู่นี้เป็นประธานใช่ไหมครับรับประทานก็จะเป็น กริยาส่วนทุเรียนหมอนทองเนี่ยเป็นกรรมใช่ไหมครับทุเรียนเป็นอะไร ทุเรียนเป็นกรรมบอกชนิดของทุเรียนว่าพันธุ์อะไรใช่ไหมเป็นพันธุ์หมอนทองก็จะเป็นขยายกรรมใช่ไหมครับ ต่อไปประโยคที่2ด้านล่างฉันรับประทานทุเรียนหมอนทอง ฉันก็จะเป็น ประธานนะครับรับประทานก็จะเป็นกริยาและทุเรียนหมอนทองก็จะเป็น เหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นกรรมและ ขยายกรรมนั่นเองนะครับนี่คือประโยคที่เราแยกออกมาได้2ประโยคเนาะใช่ไหมครับ เรียงบัตรคำต่อไปนี้นะครับให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ พวกเขา หรือ สนามฟุตบอล ไป ห้องสมุด นักเรียนครับมี5บัตรคำด้วยกันนะครับมี5บัตรคำด้วยกันนักเรียนคิดว่าจะเรียงเป็นประโยคอย่างไรให้สมบูรณ์ได้ไหมเอ่ย ตอบได้ไหมครับ ได้ไหม พวกเขาไป ห้องสมุด หรือสนามฟุตบอลได้ไหม บางคนก็จะบอกว่าพวกเขาไปสนามฟุตบอลหรือห้องสมุดก็ได้อันนี้เป็นสามารถสลับที่กันได้นะครับ นะครับมาดูกัน พวกเขาไปสนามฟุตบอลหรือห้องสมุด นักเรียนครับประโยคนี้นะครับนักเรียนคิดว่ามีเนื้อความของประโยคเป็นอย่างไรตอบได้ไหม ตอบได้ไหมเอ่ย เก่งมากๆเลยนั่นก็คือเป็นประโยคที่มีเนื้อความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งใช่ไหมครับมีเป็นประโยคที่มีเนื้อความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะ ทีนี้ประโยคเมื่อสักครู่นี้เมื่อมันให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นหมายความว่ามันแยกออกมาได้กี่ประโยค2ประโยคไหม ได้ไหมครับ เราลองมาวิเคราะห์ดูพวกเขาไปสนามฟุตบอลหรือห้องสมุด เราสามารถแยกได้2ประโยคเหมือนกันนะครับประโยคที่1พวกเขาไปสนามฟุตบอลเก่งมากๆเลยอีกหนึ่งประโยคครับเป็นยังไง เป็นยังไงเอ่ย มีคำว่าหรือนะครับเป็นคำเชื่อมอีกหนึ่งประโยคก็คือ พวกเขาไปห้องสมุดใช่ไหมครับ เมื่อ แยกประโยคออกมาได้ละ นะครับเราก็สามารถที่จะแยกโครงสร้างของประโยคได้ใช่ไหม ประโยคที่1พวกเขาไปสนามฟุตบอลประโยคที่2พวกเขาไปห้องสมุด ใครแยกได้บ้าง อันดับแรกต้องแยกภาคประธานกับภาคแสดงออกมาก่อนใช่ไหมครับอะไรเป็นภาคประธาน พวกเขาใช่ไหมครับแล้วอะไรเป็นภาคแสดง ไปสนามฟุตบอลโครงสร้างย่อย พวกเขาเป็นประธาน ไปเป็น กริยา ใช่ไหมครับสนามฟุตบอลเป็นอะไร เป็นกรรมใช่ไหมครับ พวกเขาก็จะเป็นประธานเหมือนเดิมไปก็จะเป็น กริยาส่วนห้องสมุดเป็นอะไรครับ เป็นอะไรเอ่ย เป็นกรรมเก่งมากๆเลยนะครับเก่งมากๆเก่งมากๆเอาละ เข้าใจยัง เข้าใจแล้วเนาะเมื่อเราไปเรียนประโยคต่อไปเราก็สามารถที่จะเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นดังนั้นนักเรียนจะต้องแยกภาคประธานกับภาคแสดงให้ได้นะ ไปดูต่อไปครูให้เรียงบัตรคำเหล่านี้ให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ มีคำว่าดื่ม กาแฟเย็น แม่ แต่ ชาร้อน ดื่ม พ่อ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเรามีกริยาสองตัวด้วยกันก็คือคำว่าดื่มกับดื่มใช่ไหมครับใช่ไหม นักเรียนคิดว่าเราจะเรียงเป็นประโยคอย่างไรให้สมบูรณ์ ไหนลองดูซิ ได้ไหมครับ เก่งมากๆเลยพ่อดื่มกาแฟเย็นแต่แม่ดื่มชาร้อนบางคนบอกว่าพ่อดื่มชาร้อนแต่แม่ดื่มกาแฟเย็นได้ไหม ครบถ้วนไหมครบถ้วนยังไงก็ได้นะครับได้เหมือนกัน ทีนี้ พ่อดื่มกาแฟเย็นแต่แม่ดื่มชาร้อน ประโยคนี้นักเรียนคิดว่ามีเนื้อความของประโยคเป็นอย่างไร เป็นยังไงครับ ได้ไหม เป็นประโยคที่มีเนื้อความแตกต่างกันใช่ไหมครับเป็นประโยคที่มีเนื้อความแตกต่างกัน อ่ะทีนี้นะครับเมื่อเป็นประโยคที่มีเนื้อความแตกต่างกันแล้วนักเรียนก็สามารถวิเคราะห์โครงสร้างของประโยคได้เนาะแต่ว่ามันมีประธาน2ตัวมีกริยา2ตัวดังนั้นนะครับนักเรียนก็สามารถที่จะวิเคราะห์แยกออกมาเป็นประโยคความเดียวได้นั่นก็คืออะไรครับ ประโยคที่1พ่อดื่มกาแฟเย็น มีคำเชื่อมหนึ่งคำก็คือคำว่าแต่ และอีกหนึ่งประโยคก็คือ แม่ดื่มชาร้อนนั่นเองนะครับ เมื่อได้2ประโยคนะครับพ่อดื่มกาแฟเย็นและแม่ดื่มชาร้อนได้2ประโยคเนาะนะครับนักเรียนก็สามารถจำแนกได้ว่าอะไรเป็นภาคประธานและอะไรเป็นภาคแสดงใช่ไหมครับทีนี้นะครับเมื่อรู้แล้วว่าอะไรเป็นภาคประธานและภาคแสดงตอบคุณครูพ่อเป็น ประธานแล้วอะไรเป็นกริยา มีใครใหญ่ประธานไหม ไม่มีนะครับมีคำว่าดื่มเป็นกริยา นะครับแล้วก็กาแฟเป็น กรรมนะครับแล้วก็เย็นก็จะมาขยายนะครับขยายกาแฟว่ากาแฟเย็นนั่นเองนะครับต่อไปประโยคด้านล่างนะครับแม่ดื่มชาร้อนนะครับแม่เป็นอะไร แม่เป็นประธานนะครับแม่เป็นประธาน แล้วดื่มเป็นอะไรดื่มเป็นกริยาถ้าสมมุติว่าคุณครูบอกว่า แม่ของคุณครู คำว่าของคุณครูเนี่ยเป็นขยายประธานใช่ไหมได้ไหม ถูกต้องแล้วและถ้าเกิดชาร้อนนะแม่ดื่มชาร้อนชาร้อนเป็นอะไร ชาเป็นกรรมแล้วก็ร้อนเป็นขยายกรรมนะครับ ต่อไปเรียงบัตรคำเหล่านี้ให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ เดิน จึง ไม่สบาย เพราะ เธอ ตากฝน นำ6คำนี้มาเป็นประโยคที่สมบูรณ์ไหนลองเรียงดูซิ ได้ไหมครับ ได้ไหม ว่ายังไง เก่งมากๆเลยนะครับเพราะเธอเดินตากฝนจึงไม่สบาย ประโยคนี้ครับนักเรียนเพราะเธอเดินตากฝนจึงไม่สบายนักเรียนคิดว่ามีเนื้อความของประโยคเป็นอย่างไรครับ เก่งมากๆก็คือมีเนื้อความเป็นเหตุเป็นผลกันนั่นเองนะครับ แล้วนักเรียนสามารถวิเคราะห์โครงสร้างของประโยคได้อย่างไร เพราะเธอเดินตากฝนจึงไม่สบายได้กี่ประโยคเอ่ย2ประโยคประโยคที่หนึ่ง เธอเดินตากฝนใช่ไหมครับเธอเดินตากฝนมีคำเชื่อมไหม มีก็คือคำว่าเพราะกับจึงนะครับและอีกหนึ่งประโยคก็คือ เธอไม่สบายนะครับเธอไม่สบายนักเรียนครับเราก็สามารถที่จะสรุปความรู้และสะท้อนความคิดได้นะครับจากประโยคที่คุณครูอธิบายมา4ประโยคด้วยกันนะครับ นักเรียนก็จะตอบคุณครูได้เลยว่าประโยคนี้เป็นประโยคความรวมประโยคความรวมมีลักษณะเป็นอย่างไร มีใจความ2ประโยคขึ้นไปซึ่งเมื่อมีใจความ2ประโยคนั้นต้องมีอะไรครับมีคำเชื่อมที่ใช้ในการเชื่อมประโยคหรือเชื่อมกริยาวลีเข้าด้วยกันนั่นเองนะครับนักเรียนเก่งมากๆเลยเราได้แล้ว2ประโยคนะก็คือประโยคความเดียวและประโยคความรวมนะครับต่อไป ประโยคความรวมเนี่ยคุณครูก็จะเล่าให้ฟังว่าคำเชื่อมที่ใช้ในการเชื่อมประโยคเนี่ยหรือเชื่อมกริยาวลีเข้าด้วยกันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีคำว่า และมีคำว่าแต่มีคำว่าหรือว่าเพราะจุดจุดจึงหรือไม่ก็ทั้งจุดจุดจุดก็นะครับมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่เราสามารถ พบเจอนะครับแต่เหนือสิ่งอื่นสิ่งใดนักเรียนก็สามารถที่จะแยกโครงสร้างของประโยคออกมาให้ได้แล้วกันนะครับ ทีนี้ประโยคความรวมเนี่ยนะครับที่นักเรียนเรียนไปเมื่อสักครู่นี้มีอยู่4ประเภทนั่นก็คือคล้อยตามกันเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งแตกต่างกันและ เป็นเหตุเป็นผลกันนั่นเองนะครับนักเรียน ทีนี้ ต่อไปนะเมื่อนักเรียนเรียนประโยคความเดียวกับประโยคความรวมเรียบร้อยแล้ว ไหนนักเรียนลองตอบคำถามคุณครูซิว่าประโยคเหล่านี้เนี่ยเป็นประโยคความเดียวหรือประโยคความรวมหรือไม่ เพราะอะไร ประโยคที่หนึ่ง ครูชมว่านักเรียนห้องนี้ตั้งใจเรียน ประโยคที่สองเขาซึ่งเป็นนักร้องชอบมาเที่ยวที่นี่ทุกวันพุธ นักเรียนลองตอบคุณครูดูซิว่าประโยคสองประโยคเนี้ยนะครับเป็นประโยคความเดียวหรือประโยคความรวมหรือไม่เป็นไหมเอ่ย ให้เลือกสองอันก่อนประโยคความเดียวกับประโยคความรวมเป็นไหม เป็นไหมครับ ไม่เป็นประโยคความเดียวหรือประโยคความรวมเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันมีใจความเป็นยังไงใจความซ้อนกันนั่นเองอ่ะมาดูกันนักเรียนลองมาวิเคราะห์โครงสร้างของประโยคนะครับลองมาวิเคราะห์ดู ครูชมว่านักเรียนห้องนี้ตั้งใจเรียน เราได้สองประโยคไหม สองประโยคไหมแต่ประธานคนละตัวกันใช่ไหมครับแล้วก็มีกริยาก็คนละตัวกันเหมือนกันใช่ไหมครับ ครูชมนักเรียนถูกไหมประโยคที่หนึ่งถูกไหมครับถ้าครูชมอีกครูชมใครชมนักเรียนใช่ไหมครับ ประโยคนี้เป็นประโยคหลักใช่ไหมครับ มีคำว่าว่าเป็นคำเชื่อมถูกไหมครับประโยคที่สอง นักเรียนห้องนี้ตั้งใจเรียน ใช่ไหมครับประโยคนี้เป็นประโยคย่อยนะครับ ทีนี้เราได้สองประโยคเมื่อสักครู่นี้เป็นประโยคหลักและประโยคย่อยเราก็สามารถที่จะวิเคราะห์โครงสร้างของประโยคได้ นะครับ ถูกไหมฮะต่อไปเขาซึ่งเป็นนักร้องชอบมาเที่ยวที่นี่ทุกวันพุธใช่ไหมครับ ดูซิลองวิเคราะห์แยกออกมาสองประโยคประโยคที่หนึ่ง เขาเป็นนักร้องเขาเป็นนักร้องเนี่ยเป็นประโยคหลักใช่ไหมครับแล้วก็มีคำเชื่อมคือคำว่าซึ่ง นะครับ แล้วก็ประโยคอีกหนึ่งประโยคก็คือเขาชอบมาเที่ยวที่นี่ทุกวันพุธประโยคนี้เป็น ประโยคย่อยนั่นเองนะครับ เราจึงสามารถสรุปความรู้และสะท้อนความคิดได้นะครับว่าประโยคซ้อนเนี่ยเป็นประโยคที่มีประโยคหลักแล้วก็ประโยคย่อยนะครับแล้วก็จะมีคำเชื่อมนะครับก็คือคำว่าที่ซึ่งอันว่านั่นเองนะครับนักเรียน ดังนั้นครับหลังจากที่เรียนเรื่องประโยคกับครูนักเรียนก็สามารถที่จะตอบลักษณะของประโยคได้ดังนั้นลักษณะของประโยคเนี่ยมีอยู่3ลักษณะด้วยกันประโยคที่1เป็นประโยคความเดียวใช่ไหมครับประโยคที่2ประโยคความรวมและประโยคที่3คือประโยคความซ้อนเก่งมากๆเลยครับนี่คือ3ประโยคที่เป็นลักษณะของประโยคนะ ละนักเรียนครับหลังจากที่นักเรียนเนี่ยเรียนเรื่องประโยคลักษณะของประโยคกับครูเรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นเพื่อที่จะทบทวนความรู้นะครับนักเรียนให้มีความรู้ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับคุณครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยไปรวบรวมประโยคจากสื่อต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นหนังสือ หรืออาจจะเป็นหนังสือพิมพ์อินเทอร์เน็ตนะครับหรืออื่นๆก็ได้นะครับให้นักเรียนเนี่ยรวบรวมประโยคความเดียวมา3ประโยคด้วยกันประโยคความรวมมา4ประโยคประโยคความซ้อนมา3ประโยคแล้วเรามาวิเคราะห์โครงสร้างของประโยคกันนะครับแล้วก็ออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนนะครับหากนักเรียนตอบคำถามคุณครูได้ว่าทำไมถึงเป็นประโยคความเดียวทำไมถึงเป็นประโยคความรวมหรือเป็นประโยคความซ้อนนะครับวิเคราะห์โครงสร้างได้นะนั่นแหละนักเรียนก็สามารถที่จะ ขยายความรู้นะครับแล้วก็เพิ่มประสบการณ์นักเรียนได้มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็นักเรียนนำความรู้เกี่ยวกับการวิเคราะห์โครงสร้างของประโยคนี้นะครับไปสรุปเป็นโปสเตอร์ประชาสัมพันธ์หรือรูปแบบอื่นๆก็ได้นะครับแล้วก็นำไปเผยแพร่ผ่านสื่อออนไลน์ หรือไม่งั้นก็เอาไปจัดแสดงป้ายนิเทศนะครับทั้งนี้เพื่ออะไรเพื่อขยายความรู้ให้ทำไมครับให้ผู้อื่นได้ศึกษานะคะเป็นความรู้เพิ่มเติมและเราก็จะมีคลังประโยคเยอะแยะมากมายเลย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการเรียนเรื่องลักษณะของประโยคสุดยอดกันเลยใช่ไหมครับแต่ถ้าอยากจะให้สุดยอดมากกว่านี้นักเรียนจะต้องฝึกฝนแล้วก็ปฏิบัติบ่อยๆนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่กับครูทิศนัทสำหรับวันนี้สวัสดีครับ